สวัสดีครับท่านผู้ชมไปกันต่อกับเซียนหลิม วันนี้จะนำเสนอชุดสามตัวบน ชุดสามตัวบน คัดเน้นๆให้แล้วนะท่านผู้ชมนะ วันที่หนึ่ง ศูนย์สี่ หกเจ็ด คัดเน้นๆมาดูกันว่าสิเป็นจังได จะเข้าตากรรมการบ่ จะตรงสเปคหรือเปล่า หรือจะไม่ตรงสเปค ถ้าตรงก็จัดเลยเด้อท่านผู้ชม ไม่ต้องลังเล มี จัดเป็นชุดสามตัวมาให้เลยแล้วนะครับท่านผู้ชม มาดูกันว่า มีชุดไหนบ้าง เอาหลักร้อยก่อนเนอะ หลักร้อยจะมี เจ็ด แปด แล้วก็สอง แล้วก็สี่ ที่นำมาจับเด้อท่านผู้ชมนี่จะชุดสามตัวบนเด้อ ส่วน สิบ กับหน่วย สิบ หน่วย จะอยู่ที่ศูนย์ แล้วก็หก แล้วก็ยังมี กัน ที่เจ็ดไว้เด้อท่านผู้ชม หลักร้อย เจ็ดแปดสองสี่หลักสิบหลักหน่วย สลับกันได้ ไปกับหลักสิบหลักหน่วย มีศูนย์หกที่เน้น มีเจ็ด กัน เอามาดูจาก ชุด แต่ละชุดด้วยท่านผู้ชม ไปที่เจ็ดก่อนแล้วกันเนาะ เจ็ด แล้วก็แปด แล้วก็สอง แล้วก็สี่ เจ็ด จับออกมาจะได้ เจ็ดศูนย์หก เจ็ดหกศูนย์ แล้วก็แปดจะมีแปดศูนย์หก แปดหกศูนย์ สองจะเป็นศูนย์สองศูนย์หก กับสองหกศูนย์เลยท่านผู้ชม แล้วก็สี่ศูนย์หก สี่หกศูนย์ แล้วก็จะมีชุดกันอยู่ที่เจ็ด ก็จะได้ หกศูนย์เจ็ด แล้วก็ หกเจ็ดศูนย์ นี่คือเน้นๆด้วยท่านผู้ชม ไม่ต้องโต๊ดไม่ต้องหมุน หรือใครที่ไม่มั่นใจก็นำไปหมุนไปโต๊ดก็ได้เหมือนกันไม่ว่ากัน ใครที่ชอบก็จัด หลักๆสองตัวด้วยท่านผู้ชม หลักๆเน้นชุดสองตัว สองตัวบน อยู่ที่ ศูนย์หก หกศูนย์ ก็มีชุดที่กันก็คือศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ การจับคู่ จะเน้นที่ศูนย์หก ท่านผู้ชมดูแล้วก็ลองเอาไปคิดไป จับตัวนี้ไม่ใช่ตัวประกบด้วยเป็นหลักร้อยเลยนี่ ตัวนี้เป็นตัวประกบหลักสิบหลักหน่วย ที่เจ็ดมีสามตัว มาดูกันว่าจะมาไหมวันที่หนึ่งเมษาเด้อผู้ชม เป็นแนวทางในการคัดการเน้น ดูถ้าท่านชอบก็จัดไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน เนี่ยเพื่อไปตรงสเปค ถ้ามาก็คุ้มเด้อท่านผู้ชมสามตัว น้อยๆแต่ได้น้ำน้ำเยอะๆสามตัวคุ้ม จะลิมลองนำเสนอดู ว่าจะมาไหม นำเสนอเป็นแนวทางถ้าชอบก็จัดเด้อ ชุดที่เน้นเน้น เน้นสุดเน้นสุด ชุดสองตัวนี้เด้อสอง ชุดหลักร้อยคือเจ็ดนี่เด้อ ท่านผู้ชม ชุดชุดนี้คือชุดรองถ้าใครชอบชุดไหนก็จัดเอา ถ้าใครไม่ชอบสามตัว ก็ลอง ลองดูชุดนี้ก็ได้ นำไปจัดได้เลยท่านผู้ชม ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ไม่ชอบปล่อยผ่านไม่ว่ากันไม่ว่ากันถ้าชอบก็คักก็กดติดตามให้แน่เด้อเป็นกำลังใจให้เซียนหลิมเนี่ย นำเสนอชุดสามตัวบน บนอย่างเดียวท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ